อ้าวเลิกงามยามดีวันนี้วันที่9 นะฮะ
เดี๋ยวขอ เงียบหน่อยครับอย่าเบียดถอยมานิดนึง
นะครับ เป็นเลิกดีให้ปิดเพลง
ปิดเพลงปิดเพลง
นะครับ
ปิดเพลงดิ
ครับ เดี๋ยววันนี้ ทางวัดห้วยด้วนนะครับโดยหลวงปู่พัฒน์ จะเปิด วัตถุมงคลรุ่นเจริญพรกลางนะครับเพื่อ นำเงินนะฮะวัตถุประสงค์ 1กองทุนก่อสร้างอาคารนิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารัฐนะฮะงบประมาณ12ล้าน โดยดำริของหลวงปู่พัฒน์นะครับปุญญกาโมนะครับเป็นเจ้าภาพในการจะสร้าง รับปากเข้ามาแล้วก็ต้องออกเปิดรุ่นเจริญพรกลางให้ร่วมบุญกันนะครับสร้างร่วมกับหลวงปู่แล้วก็รถอีกเท่าไหร่นะหลวงปู่รถอีก
รถอีก8 ล้าน
8คือรถคันนี้ที่จังหวัดเนี่ยไม่มีเวลามีงานก็ต้องไปยืมจังหวัดอื่นเขา
ไปยืมพี่โลกมา
ยืมที่พิษณุโลกต่อไปนี้นครสวรรค์จะมีรถที่รับแขกรับผู้ใหญ่นะฮะ
เจ้า
รับ
ฟ้าแผ่นดิน
เวลาเจ้าฟ้าเสด็จนะฮะหลวงปู่ก็เต็มใจทำเนาะทำให้ แล้วก็สองนะฮะสองก็คือ กองทุนสร้าง พระรูปเหมือนนะฮะหลวงพ่อพัฒน์องค์ใหญ่ ความสูง 9.9 เมตรงบประมาณ15 ล้านนะครับก็นี่โดยดำริของหลวงปู่เองนะฮะ ก็ฟังกันชัดๆแล้วก็3กองทุนก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมงบประมาณ15 ล้านนะฮะโดยดำริหลวงปู่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเชิญชวนนะฮะหลวงปู่จะพูดให้ทุกท่านเนี่ย ได้ร่วมบุญกันแล้วก็ได้สร้างบุญร่วมกับท่านนะครับเองเพราะพระรุ่นนี้ เป็นของวัดห้วยด้วนของหลวงปู่พัฒน์เองเลยนะครับใคร
ให้พูดอนุญาตให้พูดเลยอนุญาตให้พูด
<laughs> อยากให้พูด นะครับ
ขึ้นมา
ปู่กินหมากนะเดี๋ยว วันนี้ก็เป็นเลิกงามยามดีนะครับก็จะได้เลิกเปิดจองรุ่นเจริญพรกลางตามศูนย์จองนะฮะที่มียอดไปแล้วนะครับเดี๋ยว หลวงปู่เชิญชวนเลยนะครับ
พ่อพูดชวนเขาสร้างไอ้นิติเวชหน่อยพ่อ
ประชาชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพ่อก็เอง เชิญชวนในสร้างกองทุน นิติเวช ในนครสวรรค์ แล้วก็มีทุกๆคนก็ช่วยกันออก นะ จะออกมาออกน้อยก็ไม่ว่าแล้วแต่ว่าช่วยกันออก สร้าง
นี่ครับด้วยความเมตตาครับ
นะ
ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่ได้ร่วมจองวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรกลาง รุ่นเจริญพรกลางของหลวงปู่
ขออนุโมทนาครับ รูปเหรียญรูปหล่อ รูปเหรียญเจริญพรกลาง เนี่ยไม่ลิ้มไม่ฝึกทำไม กลางเลย
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาที่วัดได้เลยครับเข้ามา
ครับ
ทำได้ทุกคนนะลูกนะ
ที่วัดได้เลย
ร่วมกัน
ครับ
ร่วมกัน
แจ้งเขาว่า
ไม่มากน้อยก็ร่วมกัน
เข้ามาที่โดมอ่ะครับว่าจะเข้ามาในโดมนะครับ
นะครับ
เอาไว้ได้เลย
ครับ
นะ
มีครับมีบอกเขาว่าจะเอาเงินแบงค์เข้ามาเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจไปครับ
ปู่ เนี่ยครับ ก็รุ่นนี้ครับรุ่นที่หลวงปู่ถืออยู่นี่นะฮะอยู่ที่ตามศูนย์จองทั่วประเทศนะ ภูมิใจนะฮะที่ได้ทำนะปู่นะ ภูมิใจ
เป็นมารวมที่ เป็นนิติเวชที่โรงเรียนของแพทย์
ครับ
5 จังหวัดพอ
นิติเวช5 จังหวัดมาใช้ร่วมกันเลยนะฮะ
5 กำแพงเพชรพิจิตรชัยนาทอุทัยนครสวรรค์ครับ5 จังหวัด
นี่เป็นบุญใหญ่นะครับที่หลวงปู่ได้ดำรินะครับก็ขออนุโมทนาทุกท่าน
บุญใหญ่มาก
ทำจริงสร้างจริงครับรุ่นนี้ถวายจริง หลังจากที่หลายๆรุ่นที่เคยบอกว่าจะมาร่วมสร้างโรงพยาบาลสร้างศาลา100 ปีรับปากหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกไม่เห็นเลย เห็นไหม
เห็นไหม
<laughs> หัวเราะ นะครับใครรับปากไว้ก็มาทำนะฮะไม่เป็นไรมาช่วยกันทำครับไม่เป็นไรทุกรุ่นนะฮะดีหมดทุกรุ่นนะครับวัตถุประสงค์ดีทุกรุ่นนะครับ ก็ขออนุโมทนาเอาเดี๋ยวเอาเงินมา
เอมาแล้ว
เดี๋ยวเงินมาตั้งตรงนี้เลย
ข้างในแบงค์กำลังมาพี่
ไหนอย่าง
เหรอ นี่ไงเอมาแล้ว
แบงค์
ตั้งนี่ก่อนเงินตั้งนี่ก่อนเอานี่หลอกไป
ถอยออกถอยออกนิดนึงฮะเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาตั้งนี่ตั้งตรงนี้ตั้งนะเอ้ยตั้งบน
เอามาดิ
เอาแกะออกมา
นะฮะ เขามาแล้ว
ไหน
อ่ะ
เอาตั้งเป็นฉากข้างหลังดิ
มีเวลามา
อันนี้ก็เงิน
ก็วางดิ
วันนี้กี่ล้านได้นะ25
เดี๋ยวมา30 ล้านนะฮะ
30 ล้าน
เจ้าที่
ไอ แอนน่ะ
พยายามโทรไปแล้ว
มีรุ่น รวยยั่งยืนแล้วรุ่นอะไร
มันยังอยู่แบงค์อยู่เลยมันไปรอทำไมแบงค์ให้มาวัด
รวย ไม่รวยยั่งยืนเท่าไหร่
พัดยั่งยืน10 ล้านเนี่ยเหรอ
พันยั่งยืน10 ล้าน
พัดยั่งยืน10 ล้าน ไม่พี่นัดกันไปวันนัดเป็นบ่าย
แอน
2
มาที่วัดเลยนะครับ
อันนี้ผม
จะถวายแล้ว
ได้ทำ
พี่นัดไว้บ่าย 2
อันนี้รุ่น อะไรวะเราลืม
ครับ
<laughs> หลายรุ่นจัดนี่รุ่นอะไร ไตรมาสนะฮะรุ่นไตรมาสนะครับที่ร่วมจองกันวันนี้สร้างโรงพยาบาลหนองบัวนะครับสำเร็จแล้วหลวงปู
มาด่วนเลยนะครับ บังมองไม่เห็นแล้ว
วันนี้เราได้เงินแล้ว
เลดมองไม่เห็นแล้วเลดมังล่าง
ได้เงินแล้วปู่ ดีใจนะปู่นะ
อย่าสะอึก อย่าสะอึกเดี๋ยว
น้ำตาไหล <laughs> ใจเย็น
เราได้ทำแล้วสำเร็จนะฮะสำเร็จหลวงปู่ นี่เราทำจริงปู่
ยังไม่หมดนะพ่อนี่ครึ่งเดียวอันนี้ครึ่งเดียวเดี๋ยวมา
ยังไม่หมด
นี่
อีก10มาอีก 10 หลวงพ่อปื้น
ถอยออกไปหน่อยนะเดี๋ยวเจ้า
เอาเงินมาเอาเงินมา
ตันใจเดี๋ยวอย่าเบียดครับอย่าเบียดอย่าเบียด เจ้าที่ดูหน่อยครับ
เจ้าที่ตำรวจมาอย่างนี้หน่อยฮะพอผมต้องดูเงินหน่อยครับ
เอา กระดาษมา
พี่เลดมามอง
ไม่ต้องนะเราสำเร็จเราสำเร็จปู่ไม่ต้องห่วง
เลด
พวกเราตั้งใจทำ แล้วทำดีได้ดีกุศลได้ทุกคน
พ่อเอาได้อีก2 ก้อนโอ้โหหนักแย่แล้วเนี่ยอ่ะนี่ครับ
เอาออกมาเลย รวม
2 ล้านผม
นี่ของท็อปสมทบอีก
อะไรเนี่ย
อันนี้2 ล้านครับอันนี้10เดี๋ยวอีก10อันนี้15 อันนี้2 ล้านครับ2 ล้านทั้งหมด27
10
ล้าน
27ละ ไม่มีหมดมีครบละไม่ต้องกลัว
มันอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว2 ล้านพ่อ
ครับ
ตรงนี้ขายอีกร้านนึง
บัญชีมาดู
อันนี้เดี๋ยวนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้บัญชีที่เปิดช่วยนิติเวชพ่อที่จะต้องเอาเงินใส่เขา12 ล้านครับ
บัญชีหลวงพ่อพัฒน์เลยตอนนี้มีคนโอนเข้ามาแล้ว4 ล้านเดี๋ยวนะ
4 ล้าน 4 ล้าน 7ครับตอนนี้
ตอนนี้ได้4 ล้าน 7เนี่ยหลวงพ่อ
ที่จะให้เขา12 ล้านพ่อ
4,728,000ที่เราจะร่วมให้เขา12 ล้านเนี่ยอยู่ในบัญชีหลวงปู่แล้ว4 ล้านกว่า เป็นไง
4 ล้าน 7แล้วไปครึ่งทางแล้วพ่อ
ไปเดี๋ยวเราเสร็จอยู่แล้ว เปิดไปวันนี้
พ่อถือหน่อยอ่ะ
ภูมิใจที่ได้ทำ
ผมใจที่ทำดีใจ
พี่ปองไทยนะครับ นี่นะให้พ่อถือครับนะถือว่าใครจะทำบุญกับหลวงพ่อมาบัญชีนี้เลยนะ
นี่ครับเลขบัญชีนี้นะฮะสร้าง โรงพยาบาลนะฮะเลขบัญชีนี้โอนเข้ามาเลยชื่อหลวงปู่นะฮะ ไม่ต้องมาโอนให้ผมนะผมไม่รับนะฮะเงินน่ะให้วัดหมดนะครับ เงินผมมีแล้วไม่เอาแล้วนะครับทำบุญด้วยกันนี่เลขบัญชีของหลวงปู่ครับ นี่ตรงมือนี่เลย ร่วมบุญกับหลวงปู่สร้างโรงพยาบาลแล้วเราก็ทำเหรียญวัตถุมงคลตอบแทนเขานะหลวงปู่นะรุ่นเจริญพรกลางนี่ก็ขอให้ร่วมบุญร่วมกันนะครับทุกท่าน
ร่วมใจกันนะ
เดี๋ยวมีพี่ตำรวจครับเดี๋ยวจะมีรถของธนาคาร
เหรียญเรือนพรกลางเนี่ย ยากันเลย
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับช่วยประสานให้เขาเข้ามาเลยนะเขาขนเงินมา10 ล้าน
เดี๋ยวจะลงรถธนาคารกรุงเทพ10 ล้าน
ที่
เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วพี่ช่วย
สำเร็จสำเร็จ
เขา10 ล้าน
ครับอันนี้ก็เป็นเงินของรุ่นไตรมาสนะฮะใช่ไหม
ให้เบอร์
รุ่นไตรมาสแล้วก็ที่เรารับปากที่จะทำโรงพยาบาลหนองบัวนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งหลายๆรุ่นที่ของหลวงปู่อนุญาตไปที่ว่ารับปากว่าจะมาร่วมสร้างด้วย ก็ตามอัธยาศัยนะฮะขออนุโมทนาทุกท่านที่ว่ารับปากกับหลวงปู่ว่าจะสร้างโรงพยาบาลเนี่ยมีรุ่น
มีพัดยั่งยืน10 ล้านเดี๋ยวเรากำลังมาให้
พัดยังยืนมาแล้ว
10 ล้านมาแล้วครับกำลังมา
แล้วก็มีอะไรเพชรน้ำเอกว่าของหลวงปู่อีกนะ
25 ล้านมั้งฮะ
เห็นบอก25 ล้าน
25 ล้านเพชรเมก
ก็นำมาให้หลวงปู่แล้วกัน
เดี๋ยวก็เสกพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เสกพรุ่งนี้ใช่ไหม
อันนี้ต้องปู่ต้องตามเองนะผมไม่มีปัญญาไปตามให้ เพราะว่าผมทำตามที่ผมรับปากก็
ตามมาเขาทำมาให้
เขาต้องมาให้นะ
เขามาให้เขาบอก25 ล้านใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เสกน่าจะได้แหละเยอะสร้างเยอะอยู่200,000 กว่าเหรียญ
ไม่นะตรงนี้นะ
ครับเพชรเมกเขามาปลุกเสกพรุ่งนี้ เอาตกลงเป็น10 ล้านนะพี่5 ล้านเป็นรวมเป็น15 ล้านใช่ไหม
แสดงว่ามีคนดูแล้วบัญชีไม่เป็นไร
อ่ะมีคนดูแล้วโอเค
อันนั้นเรื่องของทางวัดเขานะฮะเราก็ทำตาม
ขายไหมเนี่ย
กำลังมาอีก10 ล้านครับธนาคารเทพใกล้ถึงแล้ว
เอามาอีก 10 ก้อนก็ขึ้นมาอีก10 ก้อน
ทำไมไม่มาเตรียมรอไว้ก่อน
ยังไม่มี
คือจริงๆพี่นัดเขาไว้ที่บ่าย
วะ
2ครับพี่นัดเขาที่บ่าย 2
ไม่ใช่เนี่ยหลวงปู่นี่หลังเพนฮะ
นั่นเนี่ยพลาดกันตรงนี้มันใกล้ถึงแล้ว สักครู่ฮะ
เอาตกลงเอาเท่านี้ครับ
เอาแค่นี้ก่อน
เพราะว่า อันนี้เท่าไหร่อะ
20
คือเงินมันต้องพร้อมอะไม่ใช่ว่ามันรอกันไง
7 ล้านแล้วครับ
ตอนนี้17 ล้านนะฮะ
17 ครับ 7 ล้านแล้วก็ 10 ล้านเป็น27 ล้าน
17 ครับ
ที่ไหนอยู่เลย
เคลียร์ขึ้นไปข้างบนเลยได้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวชุดใหม่จะได้เข้ามา
ชุดไหนครับ
ชุดที่กรุงเทพเข้ามา
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จฮะ
มันยังไม่เสร็จนะครับ
ทำไมฮะ
ชุดเดียวกันนะไอ้ธนาคารกรุงเทพเนี่ย10 ล้านชุดเดียวเนี่ยชุดนี้แหละ
ก็ต้องเอามาดิ
ชุดนี้นี่แหละ
เนี่ยรอเขาอยู่เลยแหละเอามาดิ
มันแทนที่มันจะมารอที่วัด
ครับ
นะ
ครับเอามาเลยตอนนี้เงินมาอีก10 ล้านนะฮะ รุ่นพัดยั่งยืนนะ
อ๋อครับขอทางครับ เอาพัดยั่งยืนนี่พี่พัดยั่งยืน
ท่านี้ก็ถือว่า นี่รุ่นพัดยั่งยืนครับ รุ่นพัดยั่งยืน
อันนี้กองไทยมาเตรียมรับเงินนะ
ครับหลวงปู่มาพร้อมแล้วไม่ต้องห่วงครบ ไหนอ่ะ
อันนี้กรุงไทยมารับเงิน
ปะโถ
นี่กำลังโทรกำลังโทร
ก็มันกดวางสาย
พวกนี้ไม่พร้อมมาเที่ยงมันต้องมารอเรา ครับอันนี้ก็เป็นการนำเงินนะฮะ
ไปถึงยังไง
นำเงินมอบนะครับให้แก่หลวงปู่เพื่อ
มาด่วนเลยอะไร
ไปมอบเข้าบัญชีสร้างโรงพยาบาลเลยใช่ไหมฮะ อันนี้ทุกบาททุกสตางค์เราเนี่ยพร้อมนะครับ
ครับเดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับ ด่วน เข้าทางด้านประตูเล็กนะประต
ครับก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยครับเพราะว่าเรื่องประสานงานกันครับทีมงานที่นี่สุดยอดอยู่แล้วครับ
ู
ผมมาตั้งเมื่อคืนแล้วฮะ แล้วก็บอกว่าหลังเพลจะถวายนะฮะแต่วันนี้ก็เพิ่งพร้อมนะฮะ ทีมงาน
ประตูตรงเมนครับประตูเข้าเมนนะประตูเล็กครับ
สุดยอดทุกคนครับ ของผมจะโดยมากผมจะวางนะฮะจะชัดเจนแล้วก็เวลาวันเนี่ยผมจะชัดเจนเลยถ้าบอกไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าผิดพลาดมากนะขอประทานอภัยนะฮะเรื่องเปิด รุ่นเจริญพรกลางด้วยเลื่อนเวลามาจนเป็นเวลานี้นะฮะต้องขอประทานอภัยทุกท่านนะฮะ ผิดพลาดที่ทีมงานนะต้องขอโทษนะครับ ตอนนี้ก็รอเงินอีก10 ล้านนะเดินทาง
อีก5 โล
ครับ ก็ขอให้เจริญเจริญนะฮะ
ยัง15 โล
ห้าห้าห้า
15 โลก็
ก็ให้หลวงปู
อีก 5 โล ให้ปูรอ่
นั่งรอไปก่อนแล้วกัน
เยอะเลย
นี่ครับคือความพร้อมของทีมงานนะฮะ สุดยอด ถ้าทำงานนี้ผมไม่ค่อยร่วมงานด้วยครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันต้องชัดเจนนะครับ
เงินล้านหนึ่งนะ เงินล้านหนึ่ง
ไม่มามัน
ครับ
standby ที่วัดมันจะรออะไรถึงบ่ายสอง
ครับ
ผมคุยกับมันว่ามาให้มาเที่ยง ไปรออยู่เราไปรออยู่สาขาออกจากนี่ไป10
โอเคครับ
โล
ก็ถือว่ามอบเรียบร้อยนะครับวันนี้มอบเรียบร้อยแล้วก็ปู่ได้รับแล้วก็เดี๋ยว ก็ให้พรท่านที่ร่วมจองรุ่นไตรมาสนะครับอันนี้รุ่นไตรมาสนะผมมอบแล้วนะครับรุ่นพัดยั่งยืนเงินยังไม่มาผมมอบเรียบร้อยแล้วถือว่าเสร็จหน้าที่เดี๋ยวให้หลวงปู่นะ17 ล้านครับหลวงปู่ มาอีก10เป็น27
อันนี้มีเลทพันล้านด้วยพี่ของผม2 ล้าน
เลทอีกพันล้านอีก2 ล้าน ก็เป็น17 ไตรมาส15 นะครับ
แล้วเงิ นที่ผู้กองเปิดไว้ตอนแรก2 ล้านตอนแรก
มีในบัญชีแล้ว
มัน
เป็น 29 ล้าน
2 ล้านที่ว่าเปิดถุงไว้2 ล้าน
ตั้งนานเลย
เปิดไว้ให้แล้ว
2 ล้าน
2 ล้าน
2 ล้านอยู่แล้ว
ตอนนี้ 29แล้วแล้วเดี๋ยวพ่อจะร่วมด้วยล้านหนึ่งใช่ไหมเป็น 30ครบพอดี
ครบแล้ว ขาดเท่าไหร่เอาที่ผมนี่ไม่เป็นไรสร้างให้เสร็จแล้วกัน
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
ไม่ขาด
อันนี้ติเวชก็เสร็จอ้าวปู่อวยพรหน่อยนะผู้ที่ได้ร่วมบุญมา
พ่อที่เรื่องบุญมานี่นะขอให้
มาเลยมาฝั่งหน้าผมก็ได้
มีความสุขความเจริญความ
ผู้กองโจ้ไปไหนพี่โจ้
รุ่งเรืองข้างหน้า
ผู้กองโจ้
โจ้ลงไปรอ
แล้วช่วยกันสร้างช่วยกันทำ สิ่งไรที่เราพร้อมมันได้ก็พร้อมกันทำที่มีกล่องนี้เป็นผู้
ครับ
นับสนุนให้สร้าง แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่นี่ก็อาจจะสร้างร่วมกันอีกนะนี่ยังเรื่องเก่งอยู่นี่ จะทำไป
ครับ ครับ ก็สำเร็จตามที่วัตถุประสงค์นะปู่นะ ปู่ให้พรหน่อยแล้วจบแล้วขอพรให้กับผู้ที่ได้ร่วมบุญนะครับแล้วก็รุ่นเจริญพรกลางด้วยนะครับอันนี้บุญใหญ่จริงๆเราเป็นสะพานบุญนะฮะทีมงานเราเนี่ยประสานแล้วก็ดำริตามหลวงปู่ทุกอย่างนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับว่า เรา ทำก็ทำจริงๆรับปากว่าเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวรับพรจากหลวงปู่ทุกท่านนะแล้วจบ
พร7 วัน
พร7 วัด
เดี๋ยวกำลังถวายตังค์ให้ด้วยครับ
ไม่นี่ว่าเขาไม่ใหญ่
อันนี้นะปู่เนี่ยนี่เลย
เอามาจับเอามาจับ
รับพร7 วันนะ มีความเจริญความงอกงามความสมบูรณ์ทุกอย่าง อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก
ไม่ได้เรื่องอะไร
ยะสวัตโกพลวัตโก
ไม่ดังส่งมาทำไม
วันนะวัตโกสุขวัตโกโหตุสุขทา ปิโภคางนามาทิโยเสนังโภคางนามาเหลืองนักการติเงินไหลกองทองไหลมานาชัยติ รวยรวยรวย
สาธุทุกคนครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จครับวันนี้นะฮะเรียบร้อยตามหน้าที่ผมก็ทำตามหน้าที่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ